อย่างตัวนี้ครับ 3-4 นิ้วเนี่ยเราจะต้องบดออกมาให้ได้ถึง 7 นิ้ว
โอ้
ต่างกันเพียง 2-3 นิ้วแต่ราคาต่างกันหลายร้อยบาทนะครับ
หุยอย่างนั้นเลยเหรอ อันนี้มันปลากี่ชนิดนะสรุป
ประมาณ 7 ชนิดครับเป็นปลาเนื้อของ 7 ชนิดใช่ครับ
7 ชนิดรวมกัน
ต้องบรรจุทันทีครับ
ต้องบรรจุทันทีเลยด้วย
ใช่ครับ อยู่ที่ประมาณ 6-7 ตันต่อวันครับ ซึ่งก็ถือเป็นแข็งที่สุดของสินค้าประมงละครับ
วันนี้สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับ พากันมาที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ เราเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาชมเบื้องหลังของการผลิตอาหารทะเลแปรรูป ซึ่งต้องบอกว่าของไอคินฟู้ดนี่นะครับ เป็นหนึ่งในโรงงานผลิตอาหารทะเลแปรรูปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสงครามครับ และตอนนี้ผมอยู่กับผู้บริหารที่นี่เรียบร้อยแล้วคุณนัทครับ สวัสดีครับคุณนัทครับ
สวัสดีค่ะ
โรงงานแห่งนี้เนี่ย มีการผลิตอาหารแปรรูปอะไรบ้างครับ
ส่วนมากนะคะจะเป็นอาหารทะเลแปรรูปค่ะ โรงงานของเรานะคะ ตอนแรกก็จะเป็น ทำมาจากกลุ่มวิสาหกิจค่ะ ก็คือส่งเสริมนะคะ ให้คนในตำบลเนี่ยของเรามีงานทำเราเริ่มมาจากจุดนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นโรงงานก็คือหางานมอบงานให้ชาวบ้านในชุมชนค่ะ ที่เราจะขายดีเลยนะคะ ก็จะมีตัวหอยดองค่ะ แล้วก็จะมีตัวปลาหมึกอบกรอบสามรสแล้วก็จะมีปลาเส้นอบกรอบค่ะ
เราจะเข้าไปต้องยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนค่ะ
เปลี่ยนชุดก่อน
แล้วเดี๋ยวเข้าด้านในได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเพื่อความสะอาดก่อนเข้าไปดูด้านในว่าเบื้องหลังเขาผลิตกันยังไงบ้าง แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยครับ อ่านกระบวนการทำความสะอาด แล้วก็ถูกหลักอนามัยแน่นอนครับ ผมอยู่กับพี่ไทยครับ อีกคนหนึ่งที่เป็น ดูแลเรื่องการผลิตในโรงงานนี้ด้วยครับ อันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้คือหมึกแห้งที่นำเข้ามาครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์เขาเรียกกันว่าไซส์ A5 ครับ จะเป็นไซส์ที่มาทำสำหรับทำตัวหมึกอบกรอบที่จะออกมาเป็น finished good เนี่ยเป็นที่อยู่ในไซส์กลางฮะ เป็นไซส์ที่คนนิยมบริโภคกันมากที่สุด มันจะมาทั้งตัวแล้วก็หัวครับ เราก็จะต้องมาดึงหัวออกแล้วก็แยกไซส์คัดไซส์หาตำหนิครับ
อ๋อเหรอ อันนี้หมึกมันเป็นหมึก พันธุ์อะไรครับ
อันนี้จะเป็นพวกหมึกกล้วยทั่วไปครับใช่ครับแต่เราจะนำเข้าจากต่างประเทศจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยครับเราก็จะต้องเด็ดหัวเขาก่อน
หมึกกล้วยทั่วไปเลย
พอเด็ดหัวเสร็จเราก็ต้องมาหาไซส์อีกทีหนึ่งครับว่าไซส์ตัวที่เขาที่ได้มาเนี่ยพอเด็ดหัวออกมาแล้วเนี่ยมีขนาดที่มันเท่ากันไหมบางตัวเนี่ยครับมันก็จะผิดไซส์
ผิดสายไป
อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ A5 เนี่ยก็จะอยู่ที่ไซส์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับซึ่งถ้าเกิดว่ามาอย่างเงี้ยคือหลุดไซส์เราก็จะต้องมีการคัดแยกออกอีกทีหนึ่งใช่ครับส่วนหัวนี่เราก็จะต้องไปทำแปรรูปเป็นอย่างอื่นครับอาจจะเป็นจำหน่ายออกเป็นเรื่องของตัวหัวหมึกแห้งแล้วก็เอาไปหัวหมึกทอดอะไรเงี้ยครับส่วนตัวนี้เราจะเอาไปบดอีกทีหนึ่งครับ1กิโลกรัมเนี่ยบดออกมาค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ความยากค่อนข้างจะยากมากๆอย่างตัวนี้ครับ
ประมาณนี้ แยกออกไป
3-4 นิ้วเนี่ยเราจะต้องบดออกมาให้ได้ถึง7นิ้ว เราก็จะต้องจ้างชาวบ้านที่มีความชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องของการบดหมึก
พูดถึงชาวบ้านเราก็มาถึงบ้านเขาเลยครับ เพราะว่าที่เนี่ย เอารับบดปลาหมึก จากที่โรงงานที่ส่งมาให้
เดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นมาย่างก่อนค่ะใช่ค่ะย่างให้ตัวมันผดๆประมาณนี้ค่ะ
ย่างก่อน ให้มันมีความร้อนหน่อยใช่ไหมครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะบดไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่งั้นมันจะแข็งค่ะบดหมุนไม่ออก
มันจะแข็ง อ๋อแล้วก็มีน้ำมันอีกนิดหน่อย
ใช่ค่ะ ต้องแต้มน้ำมันนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่งั้นนะถ้าบดหมุนไปแล้วมันจะขาด
ที่ตัว ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะอย่างที่เห็นเลยค่ะหมึกนะคะเราเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยจากลังเดียวกันเลยแต่จะมี2 ไซส์2 ขนาดใช่ค่ะ
มี2 ไซส์ วันหนึ่งนี่บดได้มากน้อยขนาดไหน
อย่างคนที่ชำนาญเลยนะคะประมาณ9โลได้ค่ะ
ค่าบดนี้ได้ราคาไงบ้าง
อันนี้นะคะจะเป็นไซส์กลางไซส์มาตรฐานเลยจะอยู่ที่กิโลละ50 บาทค่ะก็คือเราจะเอาตัวนี้ค่ะไปชั่งแล้วก็เอาไปคูณ50เลยแล้วก็จะคิดเงินให้เลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อย่างนั้นเลย
ค่อนข้างที่จะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงค่ะเพราะว่าคนที่บดใหม่ๆค่ะจะยังไม่รู้ความหนาความบางของหมึกค่ะ
อือฮึ ว่ามันจะต้องย้ำตรงไหนจะต้องผ่อนตรงไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ส่วนมากเราจะไปย้ำตรงช่วงตรงนี้ค่ะ
เอาช่วงปลายนี้ใช่ไหมให้มันยืด
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะหนาใช่ค่ะเราก็ย้ำให้มันบางเสมอกันเพราะว่าถ้าอย่างมันหนาเกินไปอย่างเงี้ยค่ะเราเอาเข้าไปอบ ในลายผลิตอะค่ะก็จะไม่กรอบเพราะว่าตัวหมึกเนี่ยมันหนามากแต่ถ้าบางเกินไปอะค่ะก็ไม่ได้เพราะว่าช่วงที่เราเก็บบรรจุลงลังอะก็จะแตก
มันจะขาดแตกได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมลองได้ไหมลองได้ไหม
ลองได้เลยค่ะ
อุ้ย
หนูเข้าเอาหมุนเข้าไปได้เลยค่ะ
อย่างนี้
แล้วก็จะแตะน้ำมันนิดนึงค่ะ
แตะน้ำมันเอานี่แตะเนาะ
ใช่ค่ะแตะนิดนึงค่ะไม่เยอะค่ะเพราะว่าถ้าเยอะมากแล้วมันแฉะน้ำมันแล้วมันจะอบไม่กรอบ
นี่แตะน้ำมัน ปึ๊บ อันนี้แฉะ
หมุนได้เลยค่ะ
วันหนึ่งจะได้สัก2ตัวไหมเนี่ย พอจะได้ทำท่าจะได้ขาด อันนี้ได้ยัง
เดี๋ยวขอลองจับหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนาไปนิดนึงค่ะตรงนี้ขอตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ
อีกหน่อยอันนี้
ใกล้ได้แล้วค่ะใกล้ได้แล้ว
พี่กุ๊กดูหน้าน้องด้วย
<laughs>
แต่ว่ากูเหนื่อยใจกับมึงเหลือเกิน ครับแล้วตอนนี้เราได้ปลาหมึกบดจากชาวบ้านมาเรียบร้อยแล้วเราต้องมาทำอะไรต่อครับพี่ไทย
ต่อไปจากขั้นตอนนี้คือการคัดแยกไซส์แล้วครับ จริงๆชาวบ้านเนี่ยบดมาแล้วเนี่ยก็จะมีการคัดไซส์มาให้เราแล้วประมาณหนึ่งแต่ว่าเมื่อมาถึงโรงงานเนี่ยก็จะต้องมีการคัดไซส์ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วก็ดูสิ่งแปลกปลอมที่ติดมาด้วยครับหมึกเนี่ยครับเมื่อมีการต่างไซส์ต่างขนาดกันเนี่ยราคาก็จะต่างกันด้วยครับอาจจะต่างกันเพียง
ครับ อ๋อ
2-3 นิ้วแต่ราคาต่างกันหลายร้อยบาทนะครับ
หุยอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
เป็น3ไซส์แล้วตอนนี้
ใช่ฮะสมมุติว่าไป 10 กิโลกรัมเนี่ยโรงงานก็จะกำหนดกลับมาว่าจะต้องไม่ต่ำกว่า 8.5 กิโลกรัมถ้าเกิดว่าเขากลับมาเอ๊ะมันได้เยอะมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปเราก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ
สมมุติว่าถ้ามันเกิดว่ามันมากเกินไปเราให้ไป 10 กิโลกลับมา 9.9 กิโลเนี่ยก็แปลว่าน้ำหนักของตัวหมึกเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นมาจากอะไรเช่นน้ำมันในการที่ใช้บด
เออ แล้วในแต่ละวันเรารับปลาหมึก บดจากชาวบ้านประมาณกี่กิโลครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่หมึกตัวค่อนข้างเล็กเนี่ยเราจะรับมาได้น้อยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยก็จะโม่ออกมาได้ไม่มากอย่างก็อาจจะประมาณวันละ40โลแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมึกตัวใหญ่เนี่ยก็อาจจะมากถึงประมาณวันละ80ถึง120กิโลกรัม
อืม อือ หลังจากที่เราคัดเสร็จแล้วต้องไปไหนต่อครับ
คัดเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องของตัวซอสครับ
โอ้เป็นบ่อเลยเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
อันนี้เป็นน้ำซอสของหมึกค่ะหมึกสามรสค่ะ
ครับ ลงไปแหวกว่ายแล้วครับหมึก เราใช้เวลานานไหมครับพี่
ประมาณ1นาทีครับหรือบางครั้งอาจจะไม่ถึงขึ้นอยู่กับความหนาของหมึกด้วยครับอาจจะต้องดูอีกทีด้วยครับ
ปกติน้ำจิ้มขนาดเนี้ยใช้กับหมึกได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าน้ำจิ้ม1 batch size เนี่ยก็จะใช้กับหมึกได้ประมาณ50กิโลครับ
แล้วมันก็จะเหือดแห้งไปใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ครับมันจะซึมเข้าไปอยู่ที่เนื้อหมึก
หมึกบดที่กวัดแกว่งในน้ำซอสจะถูกตากไว้ให้สะเด็ดน้ำจนกว่าจะไม่มีน้ำซอสหยดออกมา จากนั้นก็พักไว้สักแป๊บ ก่อนนำไปอบด้วยความร้อน 140 องศา 30 นาที พอได้ที่ก็เทออกมา คัดชิ้นส่วนที่แตกเป็นเศษขายเป็นอีกเกรดในอีกราคา จบเรื่องของหมึกเราไปต่อกันที่ปลาแผ่นอบกรอบ อีกหนึ่งสินค้ายอดนิยมของที่นี่ จะมีขั้นตอนการทำยังไง ไปดูกันเลยครับ
ปลาแผ่นนี่มันคือปลาชนิดอะไรครับ
ปลาแผ่นพวกนี้คือเป็นปลาที่ทำมาจากปลาเนื้อขาวบดนะครับแล้วก็เอามาผสมกันเขาเรียกว่าแป้งซูริมิหรือซูริมิโดครับที่ใช้ทำปลาเส้นหรือว่าผลิตภัณฑ์จากเนื้อปลาแปรรูปหลากหลายอุตสาหกรรมครับที่จะใช้กันตัวนี้ครับของผมจะเป็นการตัวตัดแต่งไซส์พิเศษแล้วก็เป็นการตีแป้งผสมพิเศษซึ่งมันจะยังทานในตอนนี้ไม่ได้
อ่าฮะ อืม ครับ อันนี้มันปลากี่ชนิดนะสรุป
ประมาณ7ชนิดครับเป็นปลาเนื้อขาว 7ชนิดใช่ครับ
7 ชนิดรวมกัน นี่เป็นกระบวนการปรุงรสของปลาแผ่นวิธีการคล้ายๆกับหมึกเลยใช่ไหมครับ
คล้ายกันครับแต่ตัวซอสแล้วก็เรื่องของขั้นตอนแล้วก็เวลาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดหนึ่งครับตัวปลาเนี่ยจะถูกชุบซอสเนี่ยทั้งหมดเลยครับ
แล้วค่อยยกขึ้น
แล้วยกขึ้นมาเพื่อที่ให้มันสะเด็ดตัวซอสประมาณหนึ่งถึงจะมาเรียงบนแผงไม่งั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราชุบซอสจนชุ่มมากเกินไปเนี่ย
อือฮึ
ตัวซอสเนี่ยจะติดค้างอยู่บน bubble ของตัว ตัวปลาแผ่นนะครับค่อนข้างเยอะแล้วทำให้ตอนที่อบออกมาเนี่ยก็จะเป็นก้อนแข็งแย่ไปกว่านั้นก็คืออาจจะไม่กรอบเลยตัวปลาแผ่นเขาจะมีเรื่องของฟองอากาศที่อยู่ด้านในแล้วก็
อ่าฮะ
layer ของชั้นปลาที่อยู่มีถึง2-3ชั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ และหลังจากนี้ก็เข้าเตาอบเหมือนกัน
ใช่ครับ
กำลังร้อนเลย ครับ โอ้
ตัวนี้จะง่ายกว่าหมึกค่อนข้างเยอะ
โหอันนี้ง่ายเลยอะ แกรกเลยอันนี้ก็คือเราต้องรออะไรอีกครับ
cooling สักพักหนึ่งครับ
cooling อ๋อรอให้มันแบบพักตัวเซ็ตตัวไม่ให้มันร้อนจนเกินไป
เซตตัวนิดหนึ่งครับ เพราะว่าออกมาตอนแรกเนี่ยจะยังไม่กรอบทันที
ยังเหนียวเหนียว
จะยังยืดยืดอยู่ฮะ
ยังไม่กรอบทันทีแต่ร้อนทันทีเลยครับตั้งแต่จับ
<laughs>
<laughs> ตรงนี้พอเริ่มเย็นเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมูฟมาทางด้านนี้เลย
ใช่ครับ
ทางด้านนี้ก็คือที่เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว
เซตตัวเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้คือพร้อมบรรจุเลยใช่ไหมครับ
ต้องบรรจุทันทีครับ
ต้องบรรจุทันทีเลยด้วย
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานอีกเนี่ยตัวของสินค้าเนี่ยก็จะเหนียว
ถ้ามันเหนียวแล้วต้องทำไงอะต้องแก้ปัญหาไง
ถ้ามันเหนียวเกินไปเนี่ยคือต้องอาจจะไปอบใหม่ถ้าอบใหม่เนี่ยซึ่งก็มีโอกาสที่จะสินค้าเนี่ยจะเสียจะไหม้ค่อนข้างสูงด้วยครับทางที่ดีก็คืออย่าปล่อยไว้นานใช่ครับ
รีบ ให้เร็วที่สุด
ของผมเนี่ยจะมีหลาย package size โดยปกติก็อยู่ที่ประมาณ250กรัมแล้วก็500กรัม
เวลาเอาเข้าไปแพ็คแล้วว่ามันไม่แตกเลยเนาะต้องชำนาญด้วยแหละเพราะว่ามันกรอบแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับมันกรอบแล้วครับแล้วก็มีการต้องเรียงไว้บนถาดพลาสติกแบบนี้ครับ
อืมอ๋อ
แล้วการเรียงก็ต้องอาศัย ทักษะนิดหนึ่งครับในการเรียงเพราะไม่งั้นจะเรียงค่อนข้างยากมากครับ
พอเรียงยากแล้วพอใส่ถุงไปอาจจะแบบไปโดนตรงนู้นตรงนี้แล้วแตกได้อีก
ใช่ครับใช่ครับ
พอเก็บแพ็คถุงเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานแค่ไหนครับ
ถ้าเป็นถุงเนี้ยเราจะออกแบบมาเก็บไว้แค่เพียงแค่3เดือนเท่านั้นครับเพราะว่าตัวสินค้าที่เป็น category เนี้ยเราจะใช้สำหรับจัดจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์อย่างเดียวครับแต่ถ้าเป็นซองฟอยล์อลูมิเนียมที่ใช้สำหรับส่งออกหรือว่าอยู่ในร้านสะดวกซื้อก็จะอยู่ได้ถึง1ปีครับ
สำหรับรสชาติอาหารทะเลแปรรูปของที่นี่ก็มีหลากหลาย เพื่อให้ทันยุคทันสมัย ทั้งรสดั้งเดิม รสหวาน รส hot chilli รสมาล่า รสชีส ซึ่งความอร่อยคงไม่ต้องพูดถึง เพราะพี่กุ้งก็ถ่ายไปชิมไปอย่างเพลิดเพลิน หยุดเขาไม่ได้จริงๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ คุณไทยเห็นอะไรจึงตัดสินใจที่จะยกระดับวัตถุดิบเหล่านี้ให้มีคุณภาพกันแน่
ผมเนี่ยได้ไปเห็นตัวสินค้าเนี่ยครับก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ5ปีที่แล้วผมผ่านมา จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยก็จะแวะซื้อตามร้านของฝากผมเจอตัวปลาหมึกก่อนแล้วก็จะเจอตัวเนี้ยที่มาคู่กันตัวปลาแผ่นกับตัวหมึกอบกรอบเนี่ย process ของมันเนี่ยใกล้เคียงกัน
อืม
แต่ในวงการในอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยยังไม่เกิดการพัฒนาสินค้าจนไปถึงขนาดที่ว่าเราจะเอาสินค้าพวกนี้กระจายไปในทั่วประเทศหรือแม้กระทั่ง
ส่งออก
ส่งออกไปได้ยังไงผมก็เลยมีไอเดียขึ้นมาในตอนนั้นแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของตัวธุรกิจปัจจุบันเนี่ยก็โรงงานก็ได้รับมาตรฐาน
อืม
แม้กระทั่ง GSPS HACCP แล้วก็ GMP ของที่รับรองจากกรมประมง
อือฮึ ราคาขายไง
มันจะมีตั้งแต่ราคาส่งของโรงงานเองแล้วก็ราคาสำหรับ ลูกค้าที่เป็น OEM ก็คือการจ้างเราผลิต แบบนี้ก็คือแบบ retail ก็คือของเราจะมีการจำหน่ายปลีกอยู่ที่ช่องทางออนไลน์ของเรา
อยากจะแบบมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองก็มาที่นี่ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
ยอดการผลิตต่อวันนี้ประมาณไหนครับ
ยอดการผลิตต่อวันของผมถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่เป็น snack ปลาแผ่นอบกรอบกับหมึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อือหือ
6-7 ตันต่อวันครับ
อืม
ที่เป็น finished good แล้วนะฮะเราเริ่มกันตั้งแต่วันละ 100 กิโลฮะ
อือหือ
ใช้เวลาประมาณ 4 ปีครับ ก็ฝากโรงงานของเราครับ บริษัทไอกินฟู้ดครับอยู่จังหวัดสมุทรสงครามครับเป็นผู้ผลิตปลาแผ่นอบกรอบ แล้วก็ snack รายใหญ่ของจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็มีช่องทางติดตามแล้วก็มีเพจ Facebook ครับชื่อบริษัทไอกินฟู้ดแมนูแฟคเจอร์แล้วก็ช่องทาง TikTok ไอกินฟู้ดเหมือนเดิมครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นเว็บไซต์ www.ikinfood.com ครับ
มีจะเอาให้ติดไปกลับไปบ้านสัก <laughs>
อ๋อมีครับ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม วันนี้รู้มาว่าน้องนัทนะครับ เป็นคนที่เคยประกวดในรายการที่พี่ไปตัดสิน
ใช่ค่ะ
เสียงสวรรค์ วันนี้น้องนัทอยากร้องเพลงคู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้อยากจะขอพี่กุ้งร้องเพลงคู่กับพี่กุ้งสักบทเพลงหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีให้เธอผู้เดียว
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้ย น้องร้องเพราะมากเลยอะ